สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ราชทัณฑ์ อัปเดตอาการ สี่ แกนนำ หายใจปกติ ไม่เหนื่อยหอบ ช่วยเหลือตัวเองได้ นายธวัชชัย ชัยวัฒน์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ และโฆษกกรมราชทัณฑ์ แถลงข่าวสถานการณ์และการควบคุมดูแลตัวผู้ต้องขัง ที่เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาเรียกร้องทางการเมือง เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องดังนี้ขณะนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ถูกส่งตัวเพื่อเข้ารับการรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ จำนวน สี่ ราย ประกอบด้วย นายพรหมศร วีระธรรมจารี หรือฟ้า นายพริษฐ์ ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน นายสิริชัยนาถึง และนายแซม โดยแพทย์ประจำทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ได้เข้าตรวจร่างกายพบว่า นายพริษฐ์รู้สึกตัวดี พูดคุยรู้เรื่อง ไม่มีอาการหายใจเหนื่อยหลังทำกิจกรรม เดินออกกำลังกายบริเวณรอบเตียง และภายในห้องผู้ป่วยได้ ค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รับประทานอาหารได้ สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้เอง จมูกได้กลิ่นและลิ้นได้รับรส นอนหลับพักผ่อนได้ดี สัญญาณชีพและค่าออกซิเจนอยู่ในเกณฑ์ปกติ แพทย์ให้การรักษาตามอาการในส่วนของนายสิริชัยรู้สึกตัวดี ช่วยเหลือตัวเองได้ หายใจปกติ ไม่มีอาการเหนื่อยหอบ ไม่มีไข้ สามารถนอนหลับพักได้ รับประทานอาหารได้มาก ขับถ่ายได้ปกติ สัญญาณชีพและค่าออกซิเจนอยู่ในเกณฑ์ปกติ ได้รับการเอ็กซเรย์ปอด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ผลเป็นปกตินายธวัชชัยกล่าวอีกว่า สำหรับนายพรหมศรรู้สึกตัวดี สีหน้าสดใสยิ้มแย้ม พูดคุยช่วยเหลือตัวเองได้หายใจได้ปกติ ไม่มีเหนื่อยหอบ ไม่มีไข้ ไม่มีเจ็บคอ ไม่มีปวดศีรษะ รับประทานอาหารได้ ขับถ่ายปกติ นอนหลับพักผ่อน สัญญาณชีพ และค่าออกซิเจนอยู่ในเกณฑ์ปกติ ได้รับการเอ็กซเรย์ปอดเช่นกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม และผลก็เป็นปกติและนายแซมรู้สึกตัวดี ถามตอบรู้เรื่อง ช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่มีอ่อนเพลีย สามารถออกเสียงดังได้ดีตามปกติ ไม่มีหายใจเหนื่อยหอบ ไม่มีไข้ ไม่มีไอ รับประทานอาหารได้ ขับถ่ายปกติ นอนหลับพักผ่อนได้ สัญญาณชีพและค่าออกซิเจนอยู่ในเกณฑ์ปกติ ได้รับการเอ็กซเรย์ปอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม และผลเป็นปกตินายธวัชชัยกล่าวเพิ่มเติมว่า ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เป็นเรือนจำที่มีภารกิจหลัก ในการให้บริการทางด้านการแพทย์แก่ผู้ต้องขังด้วยทีมแพทย์พยาบาล และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่มีคุณภาพ พร้อมด้วยเทคโนโลยีและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตามมาตรฐานสาธารณสุขของรัฐ มีเป้าหมายและแนวทางที่ชัดเจน เพื่อผลลัพธ์การรักษาที่ดีที่สุด เพื่อให้ผู้ต้องขังทุกคนที่เจ็บป่วย มีอาการที่ดีขึ้นอย่างเท่าเทียม และไม่มีการเลือกปฏิบัติแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ